ครับสวัสดีครับ FC ทุกท่านนะครับวันนี้ผมมาพร้อมกับวัตถุมงคลของ หลวงปู่สูนย์ จันทวัณโณนะครับรุ่นนี้เป็นรุ่นที่9นะครับชื่อรุ่นเมตตา นะครับรุ่นนี้ก็ปลุกเสกนะครับตั้งแต่ ปี62นะครับ62ปลุกเสกนะครับพุทธาภิเษกปี62นะครับซึ่งบอกว่าพุทธคุณนะครับเหรียญนี้ก็ ชื่อก็บอกครับด้านเมตตานะครับแคล้วคลาดปลอดภัย กับผมนะครับรุ่นนี้ก็ถือว่าสร้างไม่เยอะ นะครับกับผมมีแค่2เนื้อนะครับก็จะมี องค์นี้นะครับก็จะเป็นเนื้อ สำริดประกายรุ้ง นะครับเนื้อสำริดประกายรุ้ง ครับสำริดประกายรุ้งนะครับก็บอกได้ว่าสวยนะครับ สวยงาม แล้วก็อีกเนื้อหนึ่งนะครับก็จะเป็นเนื้อ สัตตโลหะนะครับนี่สัตตโลหะ ผมก็มีแค่2เนื้อนี่ครับเป็นพระดีปีลึกนะครับปี62นะครับ เหรียญนี้นะครับเป็นเนื้อสำริดประกายรุ้งนะครับตอกแจกนะครับตอกแจก นะครับเนื้อนี้นะครับสำริดประกายรุ้งนะครับผมบอกเลยให้บูชาราคาเบาๆนะครับเหรียญละ500 บาทนะครับพร้อมส่ง เบาอยู่เลยนะครับเหรียญละ500นะครับ ลักษณะนะครับ เหรียญเมตตานะครับลักษณะนะครับด้านหน้าก็จะเป็น รูปหลวงปู่สูนนะครับครึ่งตัว นะครับมีโค้ดยันกำกับนะครับด้านบนมีคำว่าเมตตานะครับแล้วก็ ตอกแจกนะครับด้านนี้ก็ถือว่าเป็นเหรียญที่หายากอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็จะเขียนนะครับพระครูธรรมาคุณาธรนะครับ วงเล็บ0นะครับ แล้วก็ด้านหลังนะครับเป็นอัฐบริขารนะครับตามสไตล์สายวัดป่า นะครับด้านหลังมีคำว่าจันทวโนนะครับพ.ศ. 2562นะครับ ครับ นะครับมีคำว่าศิษย์นะครับ สร้างถวายเห็นไหมครับ เดี๋ยวผมจับภาพนิดนึง ปุ๊บนะครับเห็นไหมครับ ศิษย์ทางถวายศิษย์สร้างถวายนะครับนะครับเห็นชัดไหมครับ ซึ่งเนื้อสำริดนะครับก็ถือว่าเป็นเนื้อหลักในวัตถุมงคลอีกเนื้อหนึ่ง นะครับที่สวยงามมากนะครับเท่านั้นยังไม่พอครับสำริดประกายรุ้งด้วยนะครับ เนื้อนี้นะครับสำริดประกายรุ้งนะครับจำนวนการจัดสร้างอยู่ 1,200 เหรียญนะครับถือว่าไม่เยอะ ถามว่ารุ่นนี้มีสร้างหลายเนื้อไหมนะครับก็มีหลายเนื้อนะครับมีหลายเนื้ออยู่ นะครับมีสร้างหลายเนื้ออยู่นะครับ เห็นไหมครับพอวางปุ๊บนะครับโอ้ยได้แสงสวยงามมากครับสำริดประกายรุ้ง เนื้อนี้ครับก็มีตั้งแต่เนื้อทองคำนะครับ เงินหน้ากากทองคำลงยาแดงนะครับเงินลงยาแดงเนื้อเงินนะครับนวโลหะ นะครับโอ้เยอะครับประมาณ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13เนื้อนะครับแต่กับผมมีแค่2เนื้อนะครับที่พร้อมที่จะแบ่งปันให้บูชานะครับ มีที่ไหนนะครับเนื้อสำริดด้วยประกายรุ้งด้วยนะครับเหรียญละ500สนใจทักมาได้นะครับ ส่วนองค์นี้นะครับ เป็นเนื้อสตะโลหะนะครับก็เป็นพื้นกล่องขาวนะครับ ส่วนเนื้อสำริดจะเป็นพื้นกล่องเขียวอย่างนี้นะครับ เนื้อสตะโลหะนะครับก็ยังอยู่ในซีลเดิมนะครับยังไม่ได้แกะ นะครับยังอยู่ในซีลเดิมนะผมมาแกะให้ดู เนื้อสตะโลหะนะครับจำนวนการจัดสร้าง 1,500 เหรียญนะครับผมเปิดแบ่งปันนะครับเนื้อสตะโลหะเหรียญละ750ครับ เพราะขึ้นชื่อว่าสัตตโลหะก็เป็น แร่โลหะ7ชนิดนะครับที่มีอิทธิฤทธิ์และพุทธคุณในตัวนะครับแม้ไม่ได้ปลุกเสก นะครับด้านหน้ากล่อง เนื้อสัตตโลหะนะครับก็จะออกสีส้มๆนะครับส้มๆ อันนี้เป็นเนื้อสัตตโลหะนะครับ เดี๋ยวผมส่องก่อน นะครับ ก็ถือว่าเป็นเนื้อที่สวยงามนะครับอีกเนื้อหนึ่ง ด้านหลังนะครับก็จะมีโค้ด นะครับมีโค้ดด้านหลังนะครับ อ๋อน่าจะแจ้งจำนวนผิดเนื้อนี้ประมาณ 2,000 เหรียญนะครับถ้าจำไม่ผิด นะครับมีโค้ดตรงสังคตินะครับมีเลขกำกับอยู่ด้านขวา ครับด้านบนเขียนว่าเมตตา มาดูนะครับ สัตตะโลหะกับสำริดนะครับ แสงผมก็ขยุกขยิกแล้วเนาะ นะครับได้อยู่นะครับ วางนะครับ นะครับความสวยต่างกันนะครับ เห็นไหมครับความสวยต่างกันนะครับระหว่างสัตตะกับเนื้อสำริดนะครับ สวยงามคนละแบบ เนื้อสัตตะโลหะก็จะออกส้มๆนะครับจะไม่เหลืองเหมือนเนื้อทองฝาบาทนะครับซึ่งรุ่นนี้นะครับไม่มีเนื้อทองฝาบาทนะครับ สวยงาม ท่านใดสนใจบูชานะครับ ทักผมได้นะครับ ID Line 0812829968 นะครับ ผมรับประกันแท้ตลอดชีพนะครับ เป็นพระดีปีลึกนะครับ พระปี 62 นะครับ พระปี 62 นะครับ พระปี 62 ที่ดัง ๆ นะครับ ณ ปัจจุบันนะครับ ก็จะเป็นมหาโชคลาภเฮงๆรวยๆนะครับ ประสบการณ์ดาบทีภาค7นะครับ ถือว่าดังระดับหนึ่งนะครับ ราคาเช่าหาก็ระดับหนึ่งเหมือนกัน นะครับ แล้วก็ ขยับมานะครับ ก็จะเป็น รุ่น 10 นะครับส1นะครับ ก็แรงพอสมควรนะครับ แล้วก็รุ่น 12 นะครับ หันข้างปาฏิหาริย์นะครับ เดี๋ยวสะดวกก็จะเอามาลงให้ชมนะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ก็ขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมนะครับ ผมด้วยดีเสมอมานะครับ ผมก็ขอให้ทุกท่านนะครับ เปิดดวง เปิดโชค เปิดลาภนะครับ เปิดประตูมหาสมบัติให้มีทรัพย์มากมาย เพื่อจะได้นำไปสร้างทานบารมีตลอดกาลนานเทอญนะครับ แล้วพบกับผมได้ใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ